โอ้มีได้เอาบุหรี่ไฟฟ้าเนาะ <laughs> คันบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
มื้อนี้พาพี่น้องมาเมืองเซียนเอาเอานิ่มครับ
เอ๊ะเลยดิเออพอแล้วปาลงมาเลย
โอ้ยทางนี้มีควันเลย
เพิงน้อยครับเพิงน้อย อันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวครับห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
โอ้ยมันล้ม
บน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 
ฟันเลยค่อยๆฟันจอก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 กันมาทีไง
ต้องเอาเลย
มันล้มมันล้มโอ้ยเบิดเลยสองกอกพอดี
ชิเลือกกับไฟนะเอา
โอ้แม่เริ่มแตะแล้วเด้เดี๋ยวมันคู่ลงหันเด้ งานเฮาแล้วเด้เฮ้ยเป่าเฮินหมอดนี้
เฮ้ยบางแก้วเลยโอ้ยคาโคเลย
น่ากลัวขยับออกมาจังหน่อยครับ
ห้าประท่า
เฮ้ยทางนี้บ่เห็นครับ เดี๋ยวกลับขึ้นมา
มันเป็นไฟได้ไงนะอืม
ฟันเลยจิฟันเลย
มันฟันไม่ได้
ฟันไปเรื่อยๆฟันไปเรื่อย
ขั้นเตอขั้นเตอ ไปเตือใดอยู่บ่
เป่าเป่าเป่าไฟนะ
จะฟันตั้งเตือขึ้นมาดู
ฟันไม่ได้
ไม่ได้บ่
เป่าแม่ไฟนะ
เบิด
น้อยหนึง
เอาหญ้าครับหั่งอยู่แคบ
น้อยหนึงน้อยหนึงรุดแล้วรุดแล้วรุดแล้ว
จับไปทำเนี่ย
รถมีตก
เฮ้ยมันไหม้ตั้งเตือนเอานะเขี่ยไหมหมดแล้วแม่อยู่มือนะ
มอนแม่อยู่มือนะไปสิเลยแหละ
หาแล้วจิก
รู้แล้วรู้แล้ว
จับมันเนี่ยจับมันรถ
จำแน่บนน
จับห้างเติมจับห้างมันนั่น
เจ้านะ อุ๊น้ำหาเนี่ยเอาดิมันมันมีได้มงจับมันน้ำขวางตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้มันอ้อมก่อนดู
เออเดี๋ยวก็ไปรถ
โอ้โห น้ำเตะละ
เออเป็นพี่น้องกระแตนะ
มาห้างมันมาก่อน
ลูกค้านะ
โอเค เดี๋ยวหัวหน้ามันครับ
โอ้ย อันนั้นคือโจ๊กจ้ะฝายมันนะ
แมว
ฝายมันโจ๊กได้ นี่นะมีฝายมันนะตามให้แน่
โอ้ย เดี๋ยวออกมาก่อนครับอันตราย
ฝายมันหาลงได้โน่นนะมาแล้ว
แม่มันแม่มัน
เนี่ยมันชิเลยที่น่า
โอเคครับ
เอานี่เอานี่เอามาพานะ
เออเออเออโอ้ย
บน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 
ลบลบลบเหลือห้างหนึ่งครับ อีกห้างหนึ่งอยู่ตัวนี้ครับ ตัวนี้ข้างในครับ อยู่กลางกอเลยครับ
ข้างนี้
ตัวนี้เป็นแต่เอายาก
ต้มน้ำลายเธอก็จะมีมั่วคือ
โอ้ย
เนี่ยลืมเพิ่งละ
ห้อยดับดีๆเด้
เรื่องออกมาเลยอ๋อพี่อ๋อพี่
ล่มด้วย
เอาดีๆ เอาดีๆ เดี๋ยวออกมาตั้งหลักก่อนครับ บอกขอทาแล้วโอ้ไปเดินพุ่น
โอ้ไม่ไผ่บาทขอพาเจียกวะบาทเลย
คือคืออยู่
หน้าวางไว้นี่
โอเคผมหัวหน้าครับ
ปวดเลย
เหลือห้างหนึ่งครับอยู่ก่อนนี่
เอาจานมาเนี่ย
เอาหน้ามาเสือได้หน้ามาเสือได้
จานจาน
อู้แบบเสียงเป็นเสียงครับน้ำเพิงเดินหาครับ
อาจารย์มาเสื้อเนี่ยจานจาน
ทิศทิศ
หากระซึกหากระซึก
โอเค
ที่ได้อย่างหนึ่งนะ
โอ้ตามกอง
โอ้กลางนี่เนาะบัดนี้เนาะ
ให้เอาหญ้าก็ให้นี้
ที่เหลือทันทีนะพี่
เอาไปต้องเบิ้ง
เหลือห้างหนึ่งครับ เดี๋ยวจะเอาไม้ต้องใช้เอาหยากครับตัวนี้เนี่ยตั้งรักแล้วก่อนจะข้าวครับ